หืม
เกาหายไปไหน เกาหายไป ไหน โอ้เกาอยู่นี่
อ้าวนั่นแหละใช่ไหม ใช่ไหม
แม่เกาอีกหน่อยไปไหน เอ้ย
เห็นไหม
แม่
นู่นแน่ยาวมากเลยนู่นน่ะ เออยาวไหม
ไม่เกาเหมือนกัน
อืม ตอนนี้ตาตังอยู่ไหนเอ่ย
อยู่ตรงมาไฟ
โอ้ยเก่งจังเลยว่ะ จำได้ ระวังครับระวังล้มนะระวังครับ
แม่
อืม
จะไปทำของ
อืมโอ้โอ้ <laughs> ไปโรงเรียนน่ะอยู่เฉยๆเป็นไหม นะแม่ถามหน่อย ตาตังไปโรงเรียนอยู่เฉยๆเป็นบ่ ไม่เป็นโอ้ตาตังไม่เหนื่อยบ้างเหรอลูกฮะ อยู่บ้านก็ซนซน
อะไรน่ะ
อะไรน่ะ
อะไร
อะไรอย่าไปจับเด้อมันคือ
หอย
หอยเตี๋ยว เฮ้ยมันสิกัดมันสิกัดไม่เอาไม่เอา
มาเนี่ยอะไร
บ้งบ้งบ้งเดี๋ยวมันสิคันออกมา
มาช่วยมือหน่อย
โอ้ช่วยไม่ได้เดี๋ยวมันคัน มาออกมาเล่นข้างนอก ไม่เอาครับ
มาช่วยมือหน่อย
ไม่ได้ครับ อุ้ยรถอะไรนะน่ะ เบิ้งเบิ้งเบิ้งรถนี่หยางนั่นน่ะไปแล้ว
แม่ แม่
อะ
ไม่ใช่มือหน่อย
ช่วยทำไมเอาไว้ให้เขาไปเองเขาไปเองได้อยู่
มาช่วยมือหน่อย ให้มือหน่อย
เดี๋
มาช่วยหน่อย
ยวมาสิการ์ดไม่เอาถ้าดื้อนะแม่เข้ารถแล้วเด้
มาช่วยหน่อย
แม่
ให้มือหน่อย
ไม่อยู่เป็นเพื่อนเด้ถ้าดื้อนะ
แม่ แม่ แม่
ครับ
มาช่วยมือหน่อย แม่ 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 จะเราก็ แม่เก้าอี้
นี่เกาอยู่นี่ นี่เบิ้งนี่มาละอยู่นี่อ่ะสองอันแล้ว
เราอยู่นี่ ประตูนี้มีเกา
ใช่อู้เกาเยอะแยะเลยอ่ะ
บ้านเก้าอี้เอาหนูให้ไปไหน
อยู่ไหนอะลูก
มีอีกไหม
มีไหม มีมาลาลองหาดูมีอยู่
อันนี้ใช่
อันนี้ไม่ใช่
ไหม อันนี้ที่จุพานาแม่ แม่อันนี้ที่จุพา
<laughs> อันนี้ที่ตกปลาโอ้ยดู
ใช่ ที่จุพานี่นะ
ที่ตกปลานี่นะไหนตาตังจะเอาไปตกปลาบ่
เอาไป
เอาไป
เราจะเอาไปจุพา
ครับ
มีอีกไหม
หาดูดิมีอีกไหม
อ่ะ
อยู่ไหนมีอีกไหมมีอีกไหม
ไม่ใช่